คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งจะทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและยาเสพติด
ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านและมิตรรักนักปั่นทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับผมในช่องตี๋ติดปั่นนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเว็บ Slot to Play นะฮะกับทุนหนึ่งร้อยบาทครับผมกับเกม Battleground Royale นะครับ วันนี้เรามาโดดร่มหาโชคกันนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะผมไม่แนะนำให้ทำตามหรือลอกเลียนแบบนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีไม่ควรเข้ามารับชมนะครับ โอเคจัดไปฮะกับทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วฟีเจอร์สุ่มเป็นกล่องพยาบาลนะฮะไม่ได้ครับผม เข้ามาให้ใจสลายสะดื้อๆนะครับ <coughs> โอเคฮะเราก็มาร่วมกันลุ้นกันไปนะทุกคนวันนี้ ไม่รู้ว่าจะมีช็อตแบบสวยๆให้ทุกคนได้ดูหรือเปล่านะครับ โอเคแม่สาวหมวกชมพูครับผมสามแถวเรียงครับผม สวย อุ้ย โอ้โหเต็ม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 ครับทุกคน กล่องพยาบาลโอเคครับแม่ชวกหมวกชมพูมาอีกแล้วโอ้โห คอมโบเหลือหลายฮะ อือหือ กระซวกเข้าไป เท่าไหร่เอ่ย ดูครับผมช็อตนี้กระซวกเข้าไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะผม bet แค่ห้าบาทเท่านั้นเองนะคอมโบสุดเจ๋งฮะ ประเด็นคือเฟรมเกมนี้มันซื้อฟีเจอร์ได้นะ แต่ว่าเราไม่ซื้อฮะ <laughs> เราจะแบบปั่นกันแบบทรหดอดทนนะครับ ปั่นสู้ชีวิตแล้วกันวันนี้นะฮะ โอเค เคมาสวยครับ โหกล่อง ammo scatter นี่น่าลงมากเลยนะ สัญลักษณ์ scatter ก็เป็นเครื่องบินนะครับ <coughs> โอ้นานๆเพิ่งจะเจอนะสำหรับ scatter นะครับ จะลงมาให้หรือเปล่าไม่รู้เลย คือตอนนี้ยังไม่มีวี่แววเลยนะว่า scatter มันจะมาเนี่ย มาทีละมามามาตัวทีละตัวโอ้โหชมพูเอ้ยไม่ใช่ฮะไม่ชมพู พ่อหนุ่มเสื้อน้ำเงินเอออ้าวปืนมาครับ เงียบกริบอ้าวโดนกล่อง ammo ครับสิบเต็มจอไปเพื่อน โอ้ปืนมาช่องแรกอีกโอ้โหยี่สิบเอ็ดบาทแล้วเจต่อเลยแปดบาทยังไงต่อปึ๊บอืมสามสิบเอ็ดบาทสวยเคยังอยู่อ้าวปืนยังอยู่ช่องแรกครับผม มายี่สิบหกบาทเอาเคคิวฮะโอ้โห combo มันจัดแม่หมวกชมพูโอ้โห เอาปืนอยู่ช่องแรกอีกแล้วอือหือไหลไปที่คูณสิบสอง โอ้โห combo ครั้งที่สิบสาม combo ครั้งที่สิบสี่ โอ้โห combo ครั้งที่สิบห้า combo ครั้งที่สิบหก โอ้โหสิบหกครั้งครับทุกคน combo ยังโอ้โห คิดดูว่าถ้า bet แพงนะครับทุกคนบรรลัยแน่นี่ครับ bet ห้าบาทกว่า bet สี่ร้อยกว่าบาทนะสิบหก combo นะครับ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเนี่ย <coughs> combo อะไรจะสนุกขนาดนี้ ผมเมื่อกี้สัก bet สัก สองพัน เนาะแล้ว combo สิบหก ติดต่อกันขนาดนี้ โคตรเอาบันเทิงแน่นอนนะครับ โอเคครับ สวยครับผม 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 โอ้โหสี่สิบห้าโอ้โหดู combo ดู combo ฮะ เจ็ดรอบนะครับทุกคนรอบนี้ <coughs> เหลือร้าย เหลือร้ายจริงๆ กำไรมีแน่นอนครับทุกคนสามร้อยบาทเนี่ยโอ้โห scatter มาแล้วนะครับ เข้ามาได้เป็นสิบบาทนะฮะ อ่าเข้ามาได้ถูกก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเผื่อจะ มีอะไรดีขึ้นนะครับเราจะได้ขยับ bet กันที่สูงขึ้นนะครับ <coughs> ปืนนะฮะ โอ้โหมีช่องสองโอ้สวย อ่ามีช่องสองด้วยสวยเอาปืนช่องสองเข้าแบบไหลๆเลย สวยครับโอ้โห กล่องพยาบาลโอ้โหเต็มเต็มจอ เจ็ดโต หุยช่องสองปืนเข้าดีมากครับทุกคนโอ้โหดู combo คูณยับ อือหือ ได้มาสามร้อยห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ <coughs> combo โคตรยับเลย รอบนี้เป็นปืนอีกแล้วนะครับ ปืนหมานหรือเปล่ารู้สึกว่าปืนจะหมานนะฮะ และต่อไปเป็นปืนอีกแล้วครับทุกคน โอ้โห รอบนี้ไม่ได้อะไร กล่อง ammo นะครับ <coughs> กล่องกระสุนปืนนะครับ <laughs> อ้าวสวยโบ๊ะ โอ้โห combo เดียว เฮ้ยปืนเข้าดีจังวะ เข้าดีจังวะเพื่อน โอ้โห spin สุดท้ายอะถ้าปืนอีกนี่สุดยอดจัดละ ไอ้สาวหมวกชมพูฮะ <coughs> เอาสวยดิสวยดิ อ้าวหนึ่งสองก็สวยดิสองสามช่องสามสามก็สวยดิโอ้โหไหลเป็นขี้เลยไหลเป็นขี้เลยโอ้โห โอ้ย สวยดีครับจังหวะนี้โอ้โห เน้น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  โอเคยังอยู่เอยังอยู่ โหยังอยู่ครับทุกคนยังอยู่ครับ ammo ต้องลงแล้วเพื่อนกล่อง ammo ต้องลงแล้ว ไม่ได้ครับ combo สุดท้ายครับ spin สุดท้ายครับผม combo ได้ไปกี่บาทวะ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมโอ้โห <coughs> สุดจัดประหลัดบอกครับ ก็ฟรีเกมนี้ซัดไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาทนะฮะ bet แค่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าฟรีเกมนี้โคตรเอาเลยนะครับผมนะ ถ้าซื้อจะขนาดไหนจะเข้าไหมไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมไปดูกันต่อนะครับจากทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้เราดันขึ้นมาที่ สองพันห้าร้อย บาทเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ ขยับ bet กันดีกว่านะครับค่อยๆขยับกันขึ้นไปนะครับผมนะไม่ต้องรีบร้อน <coughs> Combo ดี free game ก็เข้าดีนะฮะ <coughs> Scatter มาอีกรอบ สักสองรอบก็ได้อะ โอ้โหเต็มจอครับ เต็มจอครับ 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 ดู combo ครับทุกคน combo โคตรไหล ไม่ต่ำกว่าห้า combo เอา feature สุ่มครับ กล่องกระสุนปืน สวยครับผมสองร้อยสอง สวยครับผมหกสิบห้า โอ้โหอย่างนี้แจ๋วหนึ่งหกห้าเอาแจ๋วเลย แจ๋วเลยพันห้าสิบ เราจังหวะนี้แจ๋วสามเจ็ดห้าโอ้โหเข้าดีเกินครับทุกคน ดู combo ฮะ โอ้โหแปด combo เก้า combo สิบ combo โอ้โห combo โคตรโหดครับทุกคนวันนี้ Battleground Royale นะฮะ <coughs> เก๋าจริงครับ สามแปดสี่ห้าครับผมชุดนี้ โอ้โหกำไรขึ้นไปที่ ห้าพัน กว่าบาทแล้วนะครับ เหลือร้ายฮะ ยังสนุกนะครับ ดูครับผม เราจะทำการ bet นี้ครับ ดูเอาสองร้อย bet มากกว่าทุนที่เราเอามาอีกนะครับนะขิงขิงขิงไว้ก่อนนะครับ ดูกันต่อนะทุกคนนะเกมยังไม่จบไปเพิ่งนับศพทหารนะครับ สวยครับ <coughs> โอ้ combo โคตรดีครับทุกคนวันนี้ห้ามพลาดเลยนะฮะสำหรับ Battleground Royale นะฮะ เกมนี้ยังไม่เก่าโอ้โหเข้าใน bet สองร้อยครับทุกคน feature ยัดโด ยัดโดไม่รู้จะพูดอะไรฮะ <coughs> กล่องกระสุนนะฮะสวยดีครับจังหวะนี้ โป๊ะปืนครับปืนตัวหมานเลยสวยช่องสองสามครับดี โอ้ free game combo ไม่ไม่สวยวะ พนมเสื้อน้ำเงินฮะโอ้โหเต็มจอสี่ร้อยแปดสิบอ้าวสวยดิ สวยดิสามร้อยหกสิบ อ้าวแจมดิแจมดิหนึ่งพันห้าร้อยอ้าวแจมดิแจมดิสี่ร้อยยี่ โอ้โห ได้มาทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย เอาอะไรครับผม จะดันไปถึงหมื่นหรือเปล่า ทำเป็นเล่นไปนะครับทุกคนทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไปห้าร้อยสิบอือหือ เหลือร้ายกล่องกระสุนครับผมโอ้โหจังหวะนี้โดนเต็มเต็มหนึ่งหนึ่งสองศูนย์โดนเต็มเต็มหนึ่งร้อยแปดสิบ เฮ้ยแปดพันร้อยแล้วครับทุกคน อีกสองพันจะได้ไหม <coughs> โอ้โหผมว่าได้เต็มจอได้ดีหมื่นสามไปเลยดอกนี้ มาอีกหกพัน มาอีกสองพันสี่ โห ไม่อยากจะเชื่อเหลือจะเชื่อครับทุกคน โอ้โหสามหมื่นขึ้นไปแล้วครับ พ่อหนุ่มเสื้อชมพ่อหนุ่มเสื้อน้ำเงินครับมาอีกแล้วพันห้า โอเคอีกหนึ่ง free spin นะครับทุกคนน่าจะเลิกแล้วล่ะจบ free game นี้นะฮะ ส่งท้ายหน่อยเพื่อน โอ้โห ไม่ได้ครับ โอเคทุกคนก็ขอจบคลิปเลยกันนะวันนี้กำไร สามหมื่น อัพนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ